สารพันธรรมชาติ PODCAST
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนกเงือกนะคะ สัตว์ที่แบบน่าทึ่งมาก โดยเฉพาะวันที่ สิบสาม กุมภาก็เป็นวันรักนกเงือกด้วย ซึ่งก็เออเท่ากับภาพลักษณ์เรื่องความรักของเขาเลยเนาะที่ว่ารักเดียวใจเดียว
ครับผมใช่เลยครับ แล้วข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยนะครับ มีทั้งงานวิจัย บทความ ข่าว หรือแม้แต่เอ่อกระทู้ในเน็ตก็มี เพื่อให้เราเห็นภาพรวมๆนะครับว่าสถานการณ์นกเงือกในไทยตอนนี้เป็นยังไง แล้วเราพยายามจะช่วยเขายังไงบ้าง
ค่ะ เริ่มกันที่ว่านกเงือกนี่คือใครมาจากไหนก่อนเลยดีไหมคะ เห็นเป็นนกที่เออเก่าแก่มาก
ใช่ครับ นกโบราณเลยมีมาตั้ง สี่สิบห้าถึงหกสิบ ล้านปีแล้วนะครับ
โหนานมาก
ครับ ลักษณะเด่นๆก็คือปากใหญ่ๆเนอะแล้วก็มีโหนกข้างบน แต่ว่าโหนกเนี่ยส่วนใหญ่อะข้างในจะกลวงนะครับ
อ๋อ ไม่ได้ตันเหมือนที่เราคิดหรอคะ
ไม่ครับ จะมีแค่เอ่อนกชนหินที่โหนกเขาจะตันคล้ายๆงาช้างเลย อันนั้นแหละครับที่เอ่อโดนล่าเยอะ
อืม แล้วขนส่วนใหญ่ก็ดำๆขาวๆเนอะ ในไทยเราเจอเยอะไหมคะ
ในไทยมี สิบสาม ชนิดครับ จากทั้งหมดทั่วโลกก็ประมาณ ห้าสิบสี่ ชนิด ก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องที่คนพูดถึงบ่อยๆก็คือความรักของเขาเนี่ยแหละค่ะ แบบผัวเดียวเมียเดียวตลอดชีวิต
ครับ อันนี้น่าประทับใจมาก คือตัวผู้จะคอยดูแลครอบครัวดีมาก หาอาหารมาป้อนให้ทั้งตัวเมีย ทั้งลูกนก แล้วก็คอยเฝ้าระวังภัยให้ด้วย
แล้ววิธีการทำรังของเขาล่ะคะ ที่ว่าตัวเมียเข้าไปอยู่ในโพรง
อ๋อ อันนั้นก็เอ่อเป็นพฤติกรรมที่พิเศษมากครับ ตัวเมียจะเข้าไปอยู่ในโพรงไม้ แล้วก็ใช้พวกดิน มูลหรือว่าเปลือกไม้เศษไม้เนี่ยปิดปากโพรง เหลือไว้แค่ช่องเล็กๆ พอให้ตัวผู้ส่งอาหารเข้าไปได้
โห แล้วอยู่ในนั้นนานไหมคะ
นานครับ ประมาณ สี่ถึงหก เดือนเลย คืออยู่ตั้งแต่ฟักไข่จนลูกนกโตพอสมควรเลย
โอ้โห ตัวผู้นี่คือต้องขยันมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ แล้วก็มีบางชนิดที่พิเศษกว่านั้นอีกนะครับ อย่างนกเงือกสีน้ำตาล เขาจะมีผู้ช่วยเลี้ยงด้วย
ผู้ช่วยเลี้ยงคือยังไงคะ
ก็คือพวกลูกนกรุ่นก่อนๆ หรือว่านกตัวผู้ที่ยังหาคู่ไม่ได้อะครับ จะมาช่วยพ่อนกหาอาหารเพิ่มอีกแรงหนึ่ง เป็นระบบครอบครัวที่แบบซับซ้อนน่าดู
น่ารักจังเลยค่ะ นอกจากเรื่องความรักแล้ว เออ ความสำคัญต่อระบบนิเวศนี่ก็เด่นมากๆเลยใช่ไหมคะ ถึงขั้นได้ฉายานักปลูกป่า
ถูกถูกต้องเลยครับ อันนี้สำคัญมากๆ เขากินผลไม้เยอะมากครับ เป็นร้อยร้อยชนิดเลย แล้วเวลาเขากินเข้าไปเนี่ย เขาไม่ได้ย่อยเมล็ดนะ เขาจะขย้อนเมล็ดออกมาทีหลัง ซึ่งตรงนี้แหละครับ คือการช่วยกระจายพันธุ์ไม้ชั้นดีเลย
อ๋อ เหมือนช่วยเอาเมล็ดไปทิ้งตามที่ต่างๆ
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วตัวหนึ่งเนี่ยสัปดาห์หนึ่งอาจจะกระจายเมล็ดได้เป็นร้อยๆเมล็ดเลยนะครับ พออายุเขายืนยืนแบบ สามสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย เขาประมาณกันว่าชีวิตหนึ่งของนกเงือกอาจจะช่วยปลูกต้นไม้ได้ถึง ห้าแสน ต้น
โห ครึ่งล้านต้น เยอะมากจริง
ครับ เขาเลยเป็นเหมือนดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของป่าได้เลย คือถ้าเจอนกเงือกชนิดเนี้ยแสดงว่าป่าตรงนั้นน่ะยังดีอยู่ ยังอุดมสมบูรณ์
ๆ อืม แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ประชากรเขาลดลง
ทั้งเรื่องการล่า
ล่าไปทำไมเหรอคะ
ก็ล่าเพื่อการค้าครับ โดยเฉพาะนกชนหินที่โหนกเขาสั้นๆ ตันๆ สวยๆ อันที่เล่าไปตอนแรกอะครับ อันนั้นคือโดนหนักเลย จนตอนนี้เป็นสัตว์ป่าสงวนไปแล้ว แล้วก็มีการล่าพ่อนกในช่วงทำรังด้วย ซึ่งอันนี้น่าเศร้ามาก เพราะพอไม่มีพ่อนกหาอาหาร แม่กับลูกในโพรงก็
ก็อดตาย อืม
ครับ ตายยกรังเลย แล้วก็มีการทำลายป่า การบุกรุก ตัดไม้ พวกนี้ก็ทำให้แหล่งอาหารเขาลดลง แล้วก็ที่สำคัญคือ โพรงรังมันหายากขึ้น
อ๋อ เพราะต้นไม้ใหญ่น้อยลง
ใช่ครับ แล้วนกเงือกสร้างโพรงเองไม่ได้ ต้องหาโพรงธรรมชาติอย่างเดียว พอโพรงมันน้อยลงก็ต้องแย่งกัน หรือบางทีโพรงเก่าๆมันก็ทรุดโทรม ปากโพรงอาจจะแคบไป กว้างไปก็ใช้ไม่ได้
มีปัญหาเรื่องโลกร้อนมาซ้ำเติมอีกด้วยเหรอคะ
มีผลครับ โลกร้อนทำให้เอ่อผลไม้ออกน้อยลง หรือออกผิดฤดูก็กระทบเรื่องอาหาร แล้วก็มีผลต่อพฤติกรรมการเข้ารังด้วย
แล้วสถานภาพตอนนี้ของแต่ละชนิดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกครับ น่ากังวลมากเอ่อมีใกล้สูญพันธุ์อย่างยิ่ง critically endangered อย่างนกชนหิน นกเงือกปากย่น นกเงือกดำ แล้วก็มีใกล้สูญพันธุ์ endangered อีกหลายชนิด เช่น นกเงือกหัวงอก หัวแหลบคอแดง
โห เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ แล้วก็มีพวกที่มีแนวโน้มใกล้สูญพันธุ์ หรือว่าใกล้ถูกคุกคาม vulnerable near threatened อย่างนกกก นกแก๊ก พวกนี้ก็เอ่อประชากรลดลงเรื่อยๆ
เคยเห็นเหมือนกันค่ะ เหมือนมีคนโพสต์ในพันทิปว่าเจอคนเลี้ยงนกแก๊ก อันนี้ก็ผิดกฎหมายใช่ไหมคะ
ผิดเต็มๆครับ นกเงือกทุกชนิดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง หรือไม่ก็สัตว์ป่าสงวน ห้ามเลี้ยง ห้ามล่า ห้ามค้าโดยเด็ดขาด
แต่ก็ยังมีความหวังอยู่บ้างนะคะ จากความพยายามในการอนุรักษ์
ครับครับ มีหลายหน่วยงานที่พยายามจะช่วยกันอยู่ อย่างมูลนิธิศึกษาวิจัยนกเงือกของมมหิดลนี้ก็ทำวิจัยมานานมาก แล้วก็มี สวทช ที่สนับสนุนงานวิจัยด้านต่างๆ ทั้งเรื่องพันธุกรรม ประชากร การจัดการถิ่นอาศัย แล้วก็มีการปกป้องพื้นที่ป่าสำคัญสำคัญที่เป็นบ้านของนกเงือก อย่างเขาใหญ่ ห้วยขาแข้ง หรือป่าฮาลาบาลาทางใต้
ได้ยินว่ามีโครงการซ่อมโพรงรังด้วย อันนี้น่าสนใจค่ะ มันช่วยได้จริงๆเหรอคะ
ช่วยได้มากเลยครับ เพราะอย่างที่บอกว่าโพรงมันขาดแคลนมาก โครงการที่สวทช เขาสนับสนุน ให้สถานีวิจัยกับชาวบ้านที่ฮาลาบาลาช่วยกันซ่อมแซมปรับปรุงโพรงเก่าๆ ที่อาจจะพังหรือปากโพรงไม่เหมาะสมเนี่ย พอซ่อมเสร็จเขาก็พบว่าเอ่อนกเงือกกลับมาใช้โพรงที่ซ่อมจริงๆครับ เป็นการช่วยเพิ่มโอกาสให้เขาได้ทำรังสำเร็จมากขึ้น
โห ดีจังเลยค่ะ เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดมาก
ครับ แล้วก็แน่นอนการสร้างความตระหนัก การให้ความรู้ อย่างการมีวันรักนกเงือก สิบสาม กุมภาเนี่ยก็ช่วยได้เยอะ รวมถึงความพยายามเพาะพันธุ์ในกรงเลี้ยง อย่างที่สวนสัตว์สงขลาเขาเคยเพาะพันธุ์นกกกได้สำเร็จก็เป็นอีกความหวังหนึ่งครับ
ฟังดูแล้วชีวิตของนกเงือกกับความสมบูรณ์ของป่านี้คือเรื่องเดียวกันเลยนะคะ แยกกันไม่ออกจริง
ได้มันก็สะท้อนว่าป่าตรงนั้นยังดีอยู่ ซึ่งป่าก็คือบ้านของสัตว์อื่น ๆ อีกมากมาย แล้วก็เป็นแหล่งทรัพยากรให้เราด้วย เพราะฉะนั้นการที่เราช่วยนกเงือกเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่ช่วยนกชนิดเดียว แต่มันคือการช่วยรักษาระบบนิเวศทั้งหมดไว้เลยครับ
ๆ นั่นสินะคะ ฟังแล้วก็ชวนให้คิดต่อเหมือนกันนะคะว่า แล้วในชีวิตประจำวันของเราเราท่านๆเนี่ย เราพอจะช่วยอะไรเหล่านักปลูกป่าผู้ซื่อสัตย์พวกนี้ได้บ้างนะ
ครับ เราก็หวังว่าทุกๆ คนจะตระหนักถึงความสำคัญของสัตว์ป่า และระบบนิเวศ หากเราร่วมกันหยุดการล่า ไม่ซื้อขายสัตว์ป่า และสนับสนุนการอนุรักษ์ เราก็ได้ช่วยรักษาทั้งชีวิตของนกเงือก และอนาคตของป่าไม้ให้คงอยู่ต่อไปได้ครับ
สารพันธรรมชาติ PODCAST